ครับสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับห้องเรียนฟิสิกส์ของเราครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของคลื่นเหมือนเดิมนะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของปรากฏการณ์สั่นพ้องของคลื่นเสียงกันการสั่นพ้องของคลื่นเสียงมันคืออะไร สมมุติว่าเรามีตัวส้อมเสียงนะครับส้อมเสียงอยู่สองอันที่มีคุณสมบัติเหมือนกันทุกประการนะครับมีมวลเท่ากันความหนาเท่ากันทำจากโลหะชนิดเดียวกันเมื่อเราเคาะส้อมเสียงตัวที่หนึ่งนะครับตัวซ้ายตัวนี้เมื่อเคาะส้อมเสียง ส้อมเสียงก็จะเกิดการสั่นนะครับเกิดการสั่น แล้วก็ทำให้โมเลกุลของตัวกลางในที่นี้ก็คืออากาศนะครับ ส่งผ่านพลังงานจากส้อมเสียงตัวที่หนึ่งนะครับในรูปของส่งผ่านพลังงานในรูปของคลื่นเสียง ส่งไปยังตัวส้อมเสียงตัวที่สอง ทีนี้ส้อมเสียงตัวที่สองเนื่องจากมีคุณสมบัติเหมือนกับส้อมเสียงตัวที่หนึ่งไม่ได้รับพลังงานจากคลื่นเสียงมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนไปด้วย นะครับดังนั้นปรากฏการณ์ลักษณะนี้เราเรียกว่าการสั่นพ้องของเสียงนั่นเองทีนี้ การสั่นพ้องของเสียงนะครับมีคำศัพท์สำคัญอยู่หนึ่งคำนะครับที่เราเรียกว่าความถี่มูลฐานหรือ fundamental fundamental frequency นะครับความถี่มูลฐาน มันคืออะไรตัวความถี่มูลฐานตัวนี้เป็น ความถี่ ต่ำสุดนะครับความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิด การสั่นพ้องของเสียง นะครับเกิดการสั่นพ้องของเสียง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีส้อมเสียงเมื่อสักครู่นี้อยู่นะครับถ้าเราใช้ความถี่ของเสียงที่ทำให้ ตัวส้อมเสียงอีกอันนึงเกิดเริ่มเกิดการสั่นนะครับความถี่ต่ำสุดเลยที่ทำให้ส้อมเสียงอีกอันนึงเริ่มเกิดการสั่นเราก็จะเรียกมันว่าความถี่มูลฐานนั่นเอง ทีนี้ ปรากฏการณ์สั่นพ้องนะครับนอกจากจะเกิดจากตัวส้อมเสียงได้แล้วนะครับเรายังสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์สั่นพ้องขึ้นในในท่อนะครับในท่อ ที่มี ลักษณะเฉพาะนะครับอย่างในรูปฝั่งซ้ายก็จะเป็นลักษณะของท่อปลายเปิด นะครับเป็นลักษณะของท่อปลายเปิดเปิดในนี้คือเปิดทั้งสองด้านทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับส่วนรูปทางด้านฝั่งขวามือตรงนี้เราจะเรียกว่าท่อ ปลายปิด นะครับปลายปิดในที่นี้ก็คือทางด้านซ้ายมือฝั่งนี้ปิดนะครับปิดตันเลยส่วนทางขวาขวามือตรงนี้ก็เป็นท่อเปิดนะครับเราเรียกว่าท่อตัวท่อปลายปิด ปิดหนึ่งด้านนะครับ ทีนี้ เมื่อมันเกิดการสั่นพ้องของคลื่นเสียงขึ้นนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในท่อเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว สิ่งที่เรียกว่าลูกคลื่นนิ่งนะครับหรือวงคลื่นเกิดขึ้นในท่อซึ่งวงคลื่นที่เกิดในท่อปลายเปิดและท่อปลายปิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นได้ว่า ใน ท่อปลายเปิดนะครับ บริเวณปากท่อทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เราจะเห็นได้ว่า มันจะเป็นตำแหน่งที่ตัว คลื่นนะครับ เกิดการรวมกันแบบเสริมที่เราเรียกว่าตำแหน่งของปฏิบัตินะครับทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นลักษณะของคลื่นเสียงเราก็จะได้ยินเสียงที่ตำแหน่งปลายท่อตรงนี้เป็นเสียงที่ดังกว่าปกติ นะครับเป็นเสียงที่ดังกว่าปกติ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าบริเวณตรงภายในท่อนะครับจะมีตำแหน่งหนึ่งที่ ตัวโมเลกุลตัวกลางนะครับไม่เกิดการสั่นสะเทือนเลยตำแหน่งนี้เราจะเรียกว่าตำแหน่งของบับ นะครับ ตำแหน่งของบับหรือถ้าในเรื่องในแง่ของเสียงนะครับเสียงที่เราได้ยินก็จะเป็นเสียงที่เบากว่าปกติ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการสั่นพ้องนะครับของเสียงในท่อปลายเปิด บริเวณปากท่อทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับจะเป็นตำแหน่งของปฏิบัตินะครับเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงดัง แต่ถ้าเป็นกรณีของท่อปลายปิดท่อปลายปิดปิดหนึ่งด้านนะครับ บริเวณปลายท่อที่ปิดตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวโมเลกุลตัวกลางนะครับไม่เกิดการสั่นสะเทือนเลยดังนั้นตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของบับ ในขณะที่ ปากท่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นฝั่งที่เปิด ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ ปฏิบัติหรือถ้าเราลองฟังเสียงดูเราก็จะได้ยินเป็นเสียงที่ดังกว่าปกตินั่นเองครับ ฉะนั้นลักษณะนี้เองก็จะเป็นลักษณะของการสั่นพ้องของเสียงในท่อทั้งสองแบบนะครับทั้งท่อปลายเปิดแล้วก็ท่อปลายปิด ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ปัจจัยที่มีผลทำให้ เราได้ยินเสียงในท่อปลายเปิดและท่อปลายปิดที่แตกต่างกันมันคืออะไรนะครับเราจะเริ่มต้นที่ ท่อปลายเปิดก่อน เราจะเห็นได้ว่า เมื่อเรา ปล่อยคลื่นเสียงเข้าไปในท่อปลายเปิดนะครับ ในกรณีที่เป็นความถี่ที่ต่ำที่สุด หรือที่เราเรียกว่าตัวความถี่มูลฐานอ ขอแทนด้วยสัญลักษณ์คือ เอฟ ศูนย์ นะครับความถี่ มูลฐาน เราจะเห็นได้ว่า เรามีสมการจาก v เท่ากับ f lambda อยู่นะครับ v เท่ากับ f lambda เพราะฉะนั้นแล้วเนื่องจากตัวกลางของเราเนี่ยคืออากาศนะครับตัวอากาศ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้อัตราเร็วเสียงในตัวกลางเดียวกันนี้มีค่าคงตัว นะครับมีค่าคงตัว งั้นถ้าเราพิจารณาตัวความถี่กับความยาวคลื่น ในกรณีของความถี่มูลฐานซึ่งเป็นความถี่ที่ต่ำที่สุด นะครับถ้าความถี่ f ตัวนี้ต่ำที่สุด เราก็จะได้ว่าตัวความยาวคลื่นก็ต้องมีค่ามากที่สุดด้วยทีนี้ตัวความยาวคลื่นดูยังไงนะครับ สมมุติว่าโอเคเรามีคลื่นอยู่หนึ่งลูก สั่นลักษณะนี้ นะครับถ้าสั่น ขึ้นแล้วก็สั่นลงแล้วกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเราวัดระยะห่างนะครับที่คลื่นเคลื่อนที่ไปในสองตำแหน่ง เราก็จะได้ความยาวคลื่นออกมาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราดูลักษณะลูกคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อก็ต้องถ้าเราใช้ความถี่มูลฐานความยาวคลื่นก็ต้องมีค่ามากที่สุดด้วยเราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะลูกคลื่นที่ปรากฏในท่อนะครับตัวความยาวคลื่นก็จะมีค่าที่ยาวที่สุดด้วยเมื่อเทียบกับสองรูปข้างล่างนะครับ อ่ะทีนี้ เราจะมาดูซิว่า ตัวความยาวคลื่นที่ปรากฏนะครับกับความยาวท่อ มันสัมพันธ์กันยังไงสมมุติว่าท่อของเรานะครับ อ่าท่อของเรามีความยาวเป็น L อ่ามีความยาวเป็น L เราจะเห็นได้ว่าลูกคลื่นที่อยู่ในท่อนะครับอ่า เริ่มจากตำแหน่งนี้ไหมครับ เริ่มสั่น กลับมาที่ ตำแหน่งสมดุลแล้วก็ไปที่ตำแหน่ง ต่ำสุดของการเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราเทียบกับตัวลูกคลื่นหนึ่งลูก วิ่งคลื่น จากตำแหน่งสูงสุดกลับมาที่ตำแหน่งสมดุลเดิมแล้วก็ไปที่ตำแหน่งต่ำสุด เราวัดระยะห่างตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ยังไม่ครบความยาวคลื่นหนึ่งเลยถูกไหมครับ ความยาวของสองตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามห่างกันเพียงแค่ ครึ่งความยาวคลื่นนะครับแค่ครึ่งความยาวคลื่นเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าอะไรครับเราก็จะได้ว่าระยะครึ่งความยาวคลื่นตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับความยาวของท่อนั่นเองเราก็จะได้ว่า L นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับตัวความยาวคลื่นเท่ากับ L เท่ากับ แลมบ์ดาส่วน สอง นั่นเอง ทีนี้ เรามีสมการจาก v เท่ากับ f lambda ไหมครับเราก็เปลี่ยน lambda ให้อยู่ในรูปของ v กับ f ซะเราก็จะได้ lambda เท่ากับ v ส่วนด้วย f แทนค่าลงไปเลยครับอ่าแทนค่าลงไปเลย เราก็จะได้ว่าความยาวท่อในกรณีนี้เขียนให้อยู่ในรูปของความถี่ก็จะกลายเป็น v ส่วนด้วย สอง เอฟ นะครับ v ส่วนด้วย สอง เอฟ หรือถ้าเราย้ายข้างสมการนิดนึงเราก็จะได้ว่า f ของเรามีค่าเท่ากับ v ส่วนด้วย สอง แอล นั่นเอง นั่นก็แปลว่าตัวความถี่ที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับอัตราเร็วของตัวกลางนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความยาวท่อนั่นเอง ตามสมการ การเกิดปรากฏการณ์สั่นพ้องครับ นอกจากเราใช้ความถี่มูลฐานแล้ว เราสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์สั่นพ้องได้โดยการใช้ความถี่ที่มีค่าสูงมากกว่าความถี่มูลฐานก็ได้ แต่เมื่อความถี่สูงขึ้นนะครับ มันก็จะมีผลทำให้ความยาวคลื่นต้อง ลดลงไหมครับ เนื่องจากอัตราเร็วคลื่นมีค่าคงตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมจาก v เท่ากับ f lambda ถ้าตัวความถี่เพิ่ม ในขณะที่อัตราเร็วคลื่นตรงนี้คงตัว เนื่องจากเป็นตัวกลางเดิมนะครับ ตัวความยาวคลื่นตรงนี้ก็ต้องลดลง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวความยาวคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อปลายเปิด มันก็จะมีค่าที่สั้นลงเมื่อเทียบกับรูปแรกนะครับ ทีนี้ ถ้าเราใช้ความยาวท่อ L เท่าเดิม L ตัวนี้จะสัมพันธ์กับตัว ความยาวคลื่นยังไงอ่ะเราก็มาดูมาวัดความยาวคลื่นกัน ตั้งชื่อตรงนี้ว่า เอฟ หนึ่ง อ่ะ ท่อเหมือนเดิมยาว L ครับ เราก็จะเห็นได้ว่าในรูปนะครับเคลื่อนคลื่นเคลื่อนที่จากตำแหน่งที่หนึ่งนะครับตำแหน่งที่ ห่างจากสมดุลมากที่สุดนะครับ มาที่ตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้า ถ้าเราเทียบกับลูกคลื่นหนึ่งลูกนะครับ เทียบกับลูกคลื่นหนึ่งลูกอ่า คลื่นวิ่งจากตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะเทียบเลยนะครับสอง สาม สี่ แล้วก็ห้า อ่ะ เราวัดระยะห่างระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่ห้าครับ เราก็จะเห็นได้ว่าระยะห่างระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่ห้าจะห่างเท่ากับหนึ่งความยาวคลื่นพอดี กลับมาที่เดิมพอดีเป๊ะเลยได้หนึ่งความยาวคลื่น เพราะฉะนั้นกรณีนี้ L ของเราก็จะทำมีค่าเท่ากับ แลมดาพอดี เราก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแลมดาตรงนี้ให้อยู่ในรูปของ v ส่วน f ซะ เราก็จะได้ L เท่ากับ v ส่วนด้วย f ทีนี้เราจะแอบคูณสองส่วนสองเข้าไปข้างหน้านะครับอ่าคูณสองส่วนสองเข้าไปข้างหน้าแต่คูณทำไมเดี๋ยวจะเฉลยตอนท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าในกรณี ที่เราใช้ความถี่สูงขึ้นนะครับ เราจะได้ค่า เอฟ หนึ่ง ของเรามีค่าเท่ากับ สอง วี ส่วนด้วย สอง แอล สอง วี ส่วนด้วย สอง แอล ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบครับ เปรียบเทียบค่าความถี่ตัว เอฟ หนึ่ง ตัวนี้กับ เอฟ ศูนย์ นะครับ เปรียบเทียบ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ ศูนย์ เราจะเห็นได้ว่า ตัว เอฟ หนึ่ง นะครับ มันจะมีค่าเป็น สอง เท่าของ เอฟ ศูนย์ นั่นเอง นะครับ สอง เท่าของ เอฟ ศูนย์ นั่นเอง และถ้าเราสังเกตตัววงคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อ ในกรณี เอฟ ศูนย์ จะเห็นได้ว่ามี วงคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อแค่วงเดียวนะครับ หนึ่ง วง ในขณะที่กรณี เอฟ หนึ่ง เกิดวงคลื่นในท่อ สอง วงนะครับ อ่านี่ครึ่งบวกหนึ่งบวกอีกครึ่งก็เป็น สอง วง นั่นก็หมายความว่าจำนวนวงคลื่นนะครับจำนวนวงคลื่นที่ปรากฏในในในตัวท่อปลายเปิดของเราตัวนี้ มันก็จะ สัมพันธ์กับตัว จำนวนเท่านะครับของความถี่ที่ใช้ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์สั่นพ้องนะครับทีนี้เรามาดูกรณีสุดท้ายบ้างนะครับในรูปสุดท้ายเลยรูปล่างสุดนะครับกรณีของ เอฟ สอง อ่าเราบอกว่าเราเพิ่มความถี่ขึ้นไปอีกเพื่อให้เกิดปรากฏการณ์สั่นพ้องดังนั้นเมื่อเราเพิ่มความถี่ปุ๊บความยาวคลื่นก็จะยิ่งสั้นลงไปอีกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่าเหมือนเดิมเราให้ท่อของเรายาว L เรามาดูซิว่าความยาว L สัมพันธ์กับความยาวคลื่นยังไงเราก็ไล่รันตำแหน่งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับแล้วก็เจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นจากเลขหนึ่งถึงเลขห้า ตัวอนุภาคตัวกลางสั่นกลับมาที่เดิมถูกไหมครับก็จะได้หนึ่งความยาวคลื่นพอดีจากเลขห้ามาเลขเจ็ดได้อีกครึ่งความยาวคลื่น นะครับอีกครึ่งความยาวคลื่นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า L ของเราก็จะมีค่าเท่ากับสามแลมดาส่วนสองเปลี่ยนแลมดาเหมือนเดิมครับเป็น v ส่วน s เราก็จะได้ L เท่ากับ สาม v ส่วนด้วย สอง s หรือถ้าเราเขียนความถี่ตัว เอฟ สอง ตัวนี้เราก็จับย้ายข้างสมการกลายเป็น สาม v ส่วนด้วย สอง L เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับถ้าเราเทียบ เอฟ สาม ตัวนี้กับ เอฟ ศูนย์ เราก็จะได้ว่าตัว เอฟ สอง ของเราตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น สาม เท่าของ เอฟ ศูนย์ นั่นเองเราก็จะเห็นได้ว่าพอเป็น สาม เท่าปุ๊บจำนวนวงคลื่นที่เกิดขึ้นในตัวท่อปลายเปิดก็จะมีครึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกครึ่งก็เป็น สาม วงนะครับสามวงดังนั้นแล้วอ่ะถ้าเราใช้ความถี่ค่าที่ n ล่ะตัวความถี่ของเราเท่ากับ v ส่วนด้วย สอง แอล พอมา เป็นความถี่ค่าที่หนึ่งนะครับได้ สอง วี ส่วนด้วย สอง แอล ความถี่ค่าหนึ่งก็ สาม วี ส่วนด้วย สอง แอล เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นความถี่ใดๆนะครับความถี่ใดๆเราจะสามารถเขียนอยู่ในรูปของ เอ็น วี ส่วนด้วย สอง แอล นั่นเองนะครับโดยที่ n ตัวนี้คือแทนจำนวนวงคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อนะครับว่ามีกี่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรทั่วไปนะครับที่เราใช้ในการคำนวณ ทีนี้มาดูกรณีของท่อปลายปิดบ้างเราก็จะเห็นได้ว่าตัวความยาวท่อก็จะสัมพันธ์กับความยาวคลื่นเหมือนกันอย่างในกรณีแรกสมมุติว่าความยาวท่อของเราคือ L นะครับ เราก็จะได้ว่า L ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ อ่าเท่าไหร่ เราก็ดูซิว่าตัวคลื่นที่เกิดขึ้นในท่อนะครับมันมีค่าเป็นกี่เท่าของความยาวคลื่นเราก็จะเห็นได้ว่าอ่า คลื่นบนไปกลับหนึ่งรอบอันนี้คือหนึ่งความยาวคลื่นไหมครับอันนี้คือหนึ่งแลมดา คลื่นที่เกิดขึ้นในท่อนะครับอ่าเราก็ไล่ตำแหน่งจากหนึ่งไปสอง เราก็จะเห็นได้ว่า นะครับจากตำแหน่งที่หนึ่งไปตำแหน่งที่สอง อ่าถ้าเราเปรียบเทียบกับคลื่นหนึ่งลูกก็แค่จากตำแหน่งสมดุลมาที่ตำแหน่ง ที่อนุภาคสั่นไกลที่สุดถูกไหมครับ มันเป็นความยาวแค่หนึ่งในสี่ของความยาวคลื่นทั้งหมดเราก็จะได้ L ตัวนี้มีค่าเท่ากับ แลมดาส่วนสี่นะครับเปลี่ยนแลมดาตัวนี้เป็น v ส่วน f ซะเราก็จะได้ L เท่ากับ v ส่วนด้วย สี่ เอฟ นะครับย้ายข้างความถี่ไป f ของเราก็จะกลายเป็นอ่ะกลายเป็น v ส่วนด้วย สี่ แอล ทีนี้มาดูกรณีที่สองครับถ้าเราใช้ความถี่สูงขึ้น L ตัวนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เราก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรานับตำแหน่งนะครับจากตำแหน่งที่หนึ่ง ไปตำแหน่งที่สองไปตำแหน่งที่สามไปตำแหน่งที่สี่ ยังไม่ครบความยาวคลื่นเลยถูกไหมครับไปแค่สามในสี่ของ ความยาวคลื่น อ่ะเราก็เปลี่ยนแลมด้าตัวนี้เป็น v ส่วน f เหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้ f ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม วี ส่วนด้วย สี่ แอล นะครับ สาม วี ส่วนด้วย สี่ แอล มาในกรณีสุดท้ายครับอ่า L ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่อ่าลองคิดเองนะครับลองคิดเองดูซิสัมพันธ์กับความยาวคลื่นยังไงครับเราจะได้ L ตัวนี้เท่ากับห้าส่วนสี่ แลมด้าเหมือนเดิมครับเป็นแลมด้าเป็น v ส่วน f ซะเราก็จะได้เป็น ห้า วี ส่วนด้วย สี่ เอฟ นะครับจับย้ายข้างสมการ f ก็จะกลายเป็น ห้า วี ส่วนด้วย สี่ แอล เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวความถี่ที่เราได้เนี่ยเราจะได้ v ส่วน สี่ แอล สาม วี ส่วน สี่ แอล แล้วก็ ห้า วี ส่วน สี่ แอล ดังนั้นถ้าเป็นความถี่ใดๆ เอฟ เอ็น เราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของ สอง เอ็น ลบหนึ่ง v ส่วนด้วย สี่ แอล ได้นะครับโดยที่พจน์ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ตัวนี้ก็คือพจน์ของเลขคี่นั่นเองสังเกตนะครับ เออตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า v มีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าซึ่งเป็นพจน์ของเลขคี่ทั้งหมดนะครับเราก็จะได้สูตรทั่วไปของกรณีท่อปลายปิดเป็น สอง เอ็น ลบหนึ่ง v ส่วนด้วย สี่ แอล ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนวณนะครับครับตัวอย่างแรก หลอดปลายปิดและปลายเปิดยาวหนึ่งเมตรปล่อยคลื่นเสียงอัตราเร็วสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับเข้าไปในท่อจงหาความถี่สามลำดับแรกที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของเสียงในท่อทั้งสอง เพราะฉะนั้นเรามาดูกรณีท่อปลายปิดก่อนนะครับท่อปลายปิด เราก็มีสูตรอยู่จาก f เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง v ส่วนด้วย สี่ แอล ทีนี้ เราหาตัวความถี่ครั้งแรกนะครับความถี่ครั้งแรกเราก็แทน n เท่ากับหนึ่งลงไปแทน n เท่ากับหนึ่งปุ๊บเราก็จะได้ เอฟ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ v ส่วนด้วย สี่ แอล ได้ f ตัวนี้เท่ากับ v ส่วนด้วย สี่ แอล ซึ่งเป็นความถี่มูลฐานเราก็แทนค่าลงไปเลยครับสามร้อยสี่สิบหารด้วย สี่คูณด้วย L คือหนึ่ง อ่ะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ได้แปดสิบห้าเฮิรตซ์ ได้แปดสิบห้าเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าในกรณีท่อปลายปิดนะครับตัวความถี่ในลำดับถัดไปเนี่ยจะมีค่าเป็นสามเท่าห้าเท่าถูกไหมครับเราก็เอาความถี่ลำดับถัดไปเนี่ยเราก็เอาแปดสิบห้าตัวนี้คูณสามได้เลยนะครับความถี่ลำดับถัดไปก็เอาแปดสิบห้าคูณห้าได้เลยนะครับ เนื่องจากความถี่ลำดับที่สองตัวนี้มีความถี่เป็นสามเท่าความถี่ลำดับที่สามมีความถี่เป็นห้าเท่าลักษณะนี้นะครับอ่ะก็คูณเลขเลย เป็น สองร้อยห้าสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ อันนี้คือสำหรับท่อปลายปิดนะครับ ทีนี้ท่อปลายเปิดบ้าง ท่อปลายเปิดสูตรของเราคือ F เท่ากับ เอ็น วี ส่วนด้วย สอง แอล นะครับ เอ็น วี ส่วนด้วย สอง แอล อ่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ความถี่มูลฐานคือแทน n เท่ากับหนึ่งนะครับ v ด้วยแทนค่าด้วย สามร้อยสี่สิบ ความยาวท่อคือ หนึ่ง เมตร เราก็จะได้เลยว่าความถี่มูลฐานของเราก็คือ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง ทีนี้ตัวความถี่ลำดับถัดไปสำหรับท่อปลายเปิดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความถี่ลำดับถัดไปเป็น สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่า ห้า เท่าของความถี่มูลฐานใช่ไหมครับ เราก็จัดการคูณเลขเลยครับ ความถี่ลำดับที่สองก็คูณสองเข้าไป เป็น สามร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ลำดับที่สามก็คูณสามเข้าไป ก็เป็น ห้าร้อยสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง ครับ ดูตัวอย่างถัดไปครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ เติมน้ำลงในกระบอกตวงอันหนึ่ง ให้ผิวน้ำอยู่ต่ำกว่าปากหลอด ยี่สิบ เซนติเมตร และขณะนั้นอากาศมีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จงหาความถี่ต่ำสุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของเสียงในกระบอกตวงนะครับ เราก็วาดรูปกระบอกตวงก่อนเลย จากนั้นเราเติมน้ำลงไปนะครับ ให้ผิวน้ำอยู่ต่ำกว่าปากหลอด ยี่สิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นจากสถานการณ์นี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวน้ำตัวนี้นะครับ เมื่อเราเติมลงไป มันก็จะทำหน้าที่ ปิดตัวปลายท่อถูกไหมครับ การสั่นพ้องที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะของการสั่นพ้องในท่อปลายปิดนั่นเอง ทีนี้เขาต้องการความถี่ที่ต่ำที่สุด ความถี่ที่ต่ำที่สุดนั่นก็คือตัวความถี่มูลฐาน ดังนั้นถ้าเป็นความถี่มูลฐานสำหรับท่อปลายปิด มันก็จะเกิดวงคลื่นข้างในแค่ ครึ่งวงนะครับ เกิดวงคลื่นข้างในแค่ครึ่งวง ดังนั้นเราจะหาตัวความถี่ตัวนี้เราก็เข้าสูตรเลยครับ F เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง V ส่วนด้วย สี่ แอล ความถี่ต่ำสุดเราก็แทน n เท่ากับหนึ่งลงไปครับ เราก็จะได้ f ตัวนี้เท่ากับ v ส่วนด้วย สี่ แอล ตัว L จดให้ค่ามาแล้วถูกไหมครับ ยี่สิบ เซนติเมตรทำเป็นเมตรก็คือ ศูนย์จุด สอง นั่นเอง เราก็จะได้ความถี่ตัวนี้มีค่าเท่ากับ v หารด้วย ศูนย์จุดแปด ทีนี้เราต้องไปหาอัตราเร็วเสียงก่อนครับ อัตราเร็วเสียงหายังไง อัตราเร็วเสียงสัมพันธ์กับอุณหภูมิตามสมการ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวกด้วย ศูนย์จุดหก T องศา C นะครับ T ในนี้คืออุณหภูมิในหน่วยองศา C องศาเซลเซียสนะครับ เราก็ใส่ค่าลงไปเลย ศูนย์จุดหก คูณด้วย ยี่สิบห้า เราก็จะได้อัตราเร็วเสียงตัวนี้มีค่าเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลย สามร้อยสี่สิบ หารด้วย ศูนย์จุดแปด อ่ะ ได้ค่าเท่าไหร่ครับ อ่ะ ลองคิดดูเล็กนิดนึง ได้เท่ากันไหมครับคำตอบคือ สี่ร้อย ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นั่นเอง โอเค อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ท่อปลายเปิดอันหนึ่งมีความถี่มูลฐาน หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ พบว่า overtone ที่หนึ่งของท่อนี้มีความถี่เท่ากับ overtone ที่สองของท่อปลายปิดอีกอันหนึ่ง จงหาความยาวท่อปลายปิด เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มีคำศัพท์คือคำว่า overtone นะครับ overtone ตัวนี้คืออะไร overtone ตัวนี้คือความถี่ที่ถัดจากความถี่มูลฐานออกไปไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีท่อปลายเปิด ความถี่มูลฐานของเราคือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้น overtone ที่หนึ่งก็จะหมายความว่ามีความถี่ ถัดออกไปจากความถี่มูลฐานหนึ่งขั้น ก็คือมีความถี่เป็นสองเท่านั่นเองนะครับ เราก็จะได้ว่าโอเคความถี่ของเสียงที่ใช้ตัวนี้ก็คือ สองร้อย เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ สองร้อย เฮิรตซ์ตัวนี้เป็น overtone ที่สองของท่อปลายปิด งั้นเราก็ต้องมาดูแล้วว่าท่อปลายปิดตัวนี้ตัวความถี่มูลฐานนะครับ สมมุติให้เป็น F overtone ที่สองก็แสดงว่า มีความถี่ถัดออกจากตัวความถี่มูลฐานไปสองขั้น ดังนั้นถ้าเป็นท่อปลายปิดนะครับ ความถี่ที่อยู่ถัดกันตัวนี้เป็นสามเท่าของความถี่มูลฐาน ห้าเท่าของความถี่มูลฐาน นะครับ ถัดไปสองขั้นก็แสดงว่า ตัวความถี่ที่ใช้ในท่อปลายปิดตัวนี้คือ ห้าเท่านั่นเองของความถี่มูลฐานนะครับ เราก็จะได้ว่า ตัว สูตรในท่อปลายปิดนะครับ F เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง V ส่วนด้วย สี่ แอล ความถี่ของเราคือ สองร้อย เฮิรตซ์ไหมครับ ตัวนี้เป็นห้าเท่าของความถี่มูลฐาน เราก็แทน สอง เอ็น ลบหนึ่ง ตัวนี้ด้วยห้าลงไป นะครับ อัตราเร็วเสียงคือ สามร้อยสี่สิบ หารด้วย สี่ แอล เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ L ของเราเท่ากับ ห้า คูณ สามร้อยสี่สิบ หารด้วย สี่ คูณ สองร้อย อ่ะ ลองคิดเลขดูครับว่าได้คำตอบเท่าไหร่ ได้ไหมครับ ประมาณ สิบเจ็ด ส่วน สิบหก เมตรนะครับ ก็ประมาณเมตรเศษๆนะครับ อ่ะนี้ลองลองไปคิดทศนิยมเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาสรุปบทเรียนกันครับ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการสั่นพ้องของเสียงตัวนี้มันก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่วัตถุของเราเนี่ยสั่นด้วยความถี่ธรรมชาติค่าหนึ่งนะครับ การที่มันสั่นเกิดจากที่มันได้รับพลังงานเสียงนะครับ จากอีกแหล่งกำเนิดหนึ่งนะครับ ที่ส่งผ่านตัวกลางนะครับทำให้ ตัววัตถุนั้นเกิดการสั่นนะครับ ทีนี้ ตัวคำศัพท์สำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสั่นพ้องก็จะมีคำว่าความถี่มูลฐาน หรือเป็นความถี่ที่มีค่าต่ำที่สุดที่ทำให้เกิดการสั่นพ้องของเสียงนะครับ มีคำว่า overtone หรือความถี่ลำดับถัดไปถัดจากตัวความถี่มูลฐาน นอกจากนี้ก็จะมีคำว่า harmonic นะครับ harmonic ก็คือจำนวนเท่าของความถี่เมื่อเทียบกับความถี่มูลฐานนั่นเอง ส่วนสูตรคำนวณครับก็จะมีสองสูตรสำคัญนะครับในท่อปลายเปิด F เท่ากับ เอ็น วี ส่วนด้วย สอง แอล นะครับส่วนท่อปลายปิด F เท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่ง วี ส่วนด้วย สี่ แอล แต่ต้องระวังดีๆว่า ตัว สอง เอ็น ลบหนึ่ง ตัวนี้มันมาจากตัวเลขที่เป็น เลขคี่นะครับตัวเลขที่เป็นเลขคี่ในขณะที่ถ้าเป็นท่อปลายเปิด n ตัวนี้คือเป็นได้ทั้งเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะครับเรียงลำดับไป หนึ่ง สอง สาม เรียงไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนเรื่องของการสั่นพ้องของเสียงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ